ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณไม่อยากเจ๊ง จุดหลักสำคัญของตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นจำหน่ายอาหารเสริม จำหน่ายแบรนด์ออนไลน์จำหน่ายคอร์สเรียน แปดสิบเก้าสิบ บาท จำหน่ายขายตรง จำหน่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายเมื่อไหร่นะ ฟังคลิปนี้ไว้นะ ทางรอดของคุณทางเดียวคือการสร้างตัวตน อย่าหวังยิง ad ตัดทิ้งกำไรคุณไม่พอให้ยิง ad แน่นอน เจ้าของแบรนด์กำไรเยอะยิง ad เจ๊งผมเห็นมีนัดต่อนัดแล้ว ยิง ad เนี่ย ราคาสูงโดนปิดง่ายยากยิง ad ตัดทิ้งสองคือจะหวังให้เจ้าของแบรนด์มาทำการตลาดให้อย่างเดียวมันไม่ได้แล้ว เจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งมีลูกทีมกี่คนอ่ะร้อยคนเหรอพันคนหมื่นคนเหรอแล้วคุณเป็นคนที่เท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาเหมือนเป็นเป็นเหมือนเหมือนเป็นแม่นกอ่ะเขาต้องป้อนหนอนตัวที่หนึ่งตัวที่สองกว่าจะมาถึงคุณตัวที่ไหนตัวที่แปดสิบตัวที่แปดร้อยเหรอแล้วกว่าจะวนอ่ะคุณอีกรอบต้องวนกลับมาใหม่อีกแปดร้อยตัว มันไม่ได้แล้วครับจุดสำคัญคือคุณต้องสร้างตัวตน สร้างตัวตนคือการทำให้คนรู้จักออกมาทำคลิปเอง ออกมาทำคอนเทนต์เอง ไม่ใช่เอาแต่คลิปเจ้าของแบรนด์มาลง เอาแต่โพสต์เจ้าของแบรนด์มาลงมันไม่ได้ แล้วการสร้างตัวตนมีข้อดีอย่างนะ วันนี้คุณขายแบรนด์เขาใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกคนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแหละดังนั้นวันหนึ่งคุณขายแบรนด์เขาแต่ในอนาคตอาจจะมาทำแบรนด์เองก็ได้อาจจะเปลี่ยนจากสวิตช์จากแบรนด์ A เป็นแบรนด์ B ได้ แต่สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณขายมันคืออะไรฮะ มันคือการที่คุณสร้างชื่อเสียงในชื่อเสียงคุณอ่ะคนไว้ใจคุณคน trust คุณพิมรี่พายคนไว้ใจคน trust เอาแบรนด์ไหนมาขายคนก็ซื้อถูกป่ะหลักการเดียวกัน ดังนั้นจงจำไว้ว่าหน้าที่คุณคือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้ได้ เพราะนั่นคือฐานที่มั่นจริงๆของคุณครับ